Welcome to Drive Whip วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ซีดานยอดนิยมตลอดกาลรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับโฉมใหม่ของ Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีอัดแน่นฟีเจอร์ระดับพรีเมียมและความประหยัดน้ำมันที่ดียิ่งกว่าเดิม เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดกลางที่ลงตัวทั้งด้านความคุ้มค่า ความสวยงามและสมรรถนะในการขับขี่ การออกแบบภายนอกของ Corolla ใหม่นั้นเน้นความสปอร์ตและทันสมัย ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าที่ดีไซน์ใหม่ขยายใหญ่ขึ้นเพื่อให้ดูแข็งแกร่งและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าและไฟท้ายใช้เทคโนโลยี แอล อี ดี ทั้งหมด ทำให้ได้ความสว่างที่ชัดเจนและมีรูปทรงเรียวยาวที่ให้ความรู้สึกหรูหรา กระจกข้างพับเก็บอัตโนมัติพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูพรีเมียมและเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกการเดินทาง หากพูดถึงห้องโดยสารภายใน Toyota Corolla ใหม่ก็ยังคงเอกลักษณ์เรื่องความกว้างขวางและการจัดวางองค์ประกอบที่เน้นความสะดวกสบาย เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ที่รองรับสรีระได้ดีขึ้น หุ้มด้วยวัสดุที่ดูดีมีระดับและนั่งสบาย มาพร้อมแผงคอนโซลกลางที่ออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบใหม่ที่สามารถควบคุมระบบต่างๆได้อย่างสะดวกสบายไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชน ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และพวงมาลัยช่วยประคองให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้าอัตโนมัติ ไปจนถึงกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดรถ ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้านสมรรถนะโคโรล่าปีล่าสุดมาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ที่ให้กำลังและแรงบิดเพิ่มขึ้นแต่ยังคงประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม มีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาและรุ่นไฮบริดที่เน้นความเงียบและความประหยัดสูงสุด การเปลี่ยนเกียร์ทำได้ลื่นไหลด้วยระบบเกียร์ ซี วี ที ใหม่ ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้เกาะถนนและดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น การขับขี่ในเมืองและบนทางหลวงให้ความรู้สึกมั่นใจและนุ่มนวลในทุกย่านความเร็ว อีกหนึ่งความโดดเด่นของโคโรล่าคือระบบความบันเทิงที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นลำโพงคุณภาพสูงการเชื่อมต่อบลูทูธรองรับการสั่งงานด้วยเสียงระบบนำทาง จี พี เอส ที่อัปเดตแบบเรียลไทม์ และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกล โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความประหยัดทั้งด้านพลังงานและการบำรุงรักษา ด้วยการออกแบบระบบเครื่องยนต์และชิ้นส่วนต่างๆให้ใช้งานได้นานขึ้นลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาระยะยาว เหมาะสำหรับคนทำงานหรือครอบครัวที่ต้องการรถยนต์ที่เชื่อถือได้ และให้ความคุ้มค่าในระยะยาว ดีไซน์ภายในของโคโรล่าใหม่นั้นเน้นความเรียบหรูและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยการเลือกใช้วัสดุตกแต่งภายในคุณภาพสูงในทุกตำแหน่ง ตั้งแต่คอนโซลกลางไปจนถึงแผงประตู เสริมด้วยแสงไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารและแผงหน้าปัดดิจิทัลที่แสดงข้อมูลครบถ้วนในรูปแบบที่อ่านง่าย อีกทั้งยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี หอลายจุดและช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ จุดเด่นอีกอย่างที่หลายคนประทับใจคือความเงียบของห้องโดยสาร ซึ่งได้รับการปรับปรุงการเก็บเสียงอย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมหรือเสียงจากพื้นถนน โคโรล่าคันนี้ก็ยังสามารถเก็บเสียงได้อย่างดี ทำให้การเดินทางในทุกเส้นทางรู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่ในรถระดับหรู ด้านความปลอดภัยยังมาพร้อมโครงสร้างตัวถังใหม่ที่ใช้เหล็กแรงดึงสูงเพื่อลดน้ำหนักแต่เพิ่มความแข็งแรง อีกทั้งยังรองรับมาตรฐานการชนระดับสากล เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้โดยสารทั้งคัน สำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับดีไซน์และไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง โตโยต้ายังมีโคโรล่ารุ่นแต่งพิเศษที่ให้คุณสามารถเลือกชุดแต่งจากโรงงานได้ตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสปอร์ตล้ออัลลอยพิเศษ หรือสีตัวถังใหม่ที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สำหรับใครที่มองหารถยนต์ที่ใช้งานได้ทุกวัน ขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันและยังดูดีทุกมุมมองโคโรล่าปีล่าสุดนี้ถือเป็นคำตอบที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในยุคที่คนเริ่มกลับมามองหารถยนต์ส่วนตัวเพื่อความสะดวกและความเป็นส่วนตัวในการเดินทาง Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวอย่างขององค์การพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกด้าน ทั้งความสวยงามความปลอดภัยสมรรถนะและความคุ้มค่าโดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นโคโรล่าที่ผู้คนทั่วโลกให้ความไว้วางใจมาอย่างยาวนาน และนี่คือการรีวิว Toyota Corolla ปีล่าสุดจากเราชาว Drive วิบหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Drive วิบขอลาไปก่อนสวัสดีครับ